ดีค่ะพบกับน้ำแมนเลสซิ่งนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ่งจะพาไปดู ทีมงานที่เหลือเพียงหนึ่งทีมงานนะคะ ในโซนแถวนี้นะ จะมีหนึ่งทีมงานนะคะ ซึ่งไม่กลัวฝนเลยนี่นะคะ ทีมงานอื่นเขาหยุดเพราะฝนนะคะ ฝนมันตกเลยทำงานลำบากโอเคค่ะ ทีมงานนี้อึดมากเราไปดูกัน เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนมัน ไม่ค่อยได้ใส่แว่นหรอกไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่ เป็นแว่นกรองแสงธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่เฉยๆเขาเลิกงานกันแล้วเพราะว่าแบบมันแฉะมากดูทางเข้ามานะคะทุกคน
เฮ้ยเซ็กบายด้วย
เข้าไปกัน สวัสดีค่ะ โอ้
เมาเมา
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ไปเสกกระบะให้ด้วยไป
<laughs> ได้เหรอ
ได้
ดินเต็มกระบะเลย
บ้านี่รถอันนี้ร่อยมดของนู้นอ่ะ
อันไหน
นี่คันนี้ไปดูดิมีดินเซ่ด้วย
ไปดูกันนะคะ เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อดูว่าแต่โซ่
ตุ่ม
ว่าตอนลงมาตกขี้ตม มันเปื้อน ขาว อันไหน อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเลย
มีลิ้นเหรอข้างบน
โกหก บ่มีอย่างเลย เสียดายจังทุกคนค่ะ เขาเลิกงานกันเลย
เดินถ่ายอะไรตัว เดินถ่ายโอ้นี่ทุกเมียไปซื้อ
พายก็ไม่ได้ วิ่งแต่ว่าฝนตกใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ แมคโครนะคะ ใช่เหรอคะ วิ่งแต่ว่าฝนตกใช่ไหมคะ
ครับผม
อุ้ยรองเท้าเหมือนกันเลยค่ะ คล้ายๆกัน นี่นะคะผู้จัดการ
ฝนตก
ฝนตกนะคะ
จอด
ก็เลยวิ่งไม่ได้ อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวใช่ไหม
ใกล้แล้ว
ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะผู้จัดการของเรา <laughs> ก็เสร็จละ
เดี๋ยวมา
โอ้
แกตลาด มากไป
มากับพ่อค่ะ น้ำมันลึกได้ถึงอันนี้เลยนะ เนี่ย ถึงเนี่ยชั้นเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เป็นอันนี้ระบายออก ในประตูน้ำเรียกประตูน้ำ
อ๋อประตูน้ำที่อยู่นู่น
กรุงเทพ
<laughs> อ๋อค่ะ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 
เรียกประตูระบายน้ำ
ประตูระบายน้ำนะคะ และที่กองกองนี่ล่ะ
นี่เราตัดสโลปแต่ง
เมื่อยขาได้ล่ะ ตอนนี้นะคะแม่ครูกำลังทำงานอยู่สองคันเรามาดูแม่ครัวกันนะคะ ต้นค่ะวันนี้นะคะคุณพ่อมิ่งจะพาขับรถไถไปตรงมุมนู้นนะคะเพื่อไปดูตรงนู้นเลยนะคะมิ่งอยากไปดูใกล้ๆไงก็เลย ต้องได้ไป <laughs> ขึ้นได้ไหมน่ะ นี่นะคะเจ้านี้มายืนข้างๆเลยไปไม่ได้นะอยู่นี่แหละ ตามมาทุกทีที่ทุกทีที่มิ่งมาจะตามมาตลอดเลย มิ่งเดินอย่างเงี้ยยังมันยังลื่นอ่ะทุกคนค่ะมันลื่นมาก นี่นะคะทุกคน คันที่อยู่ข้างหน้านะคะเขากำลัง ปีนดินนะคะเนี่ยเขากำลังแคะฟัน <laughs> อยู่นะคะ แล้วก็คันข้างหลังนะคะกำลังดึง slope อยู่เนาะ ข้างๆค่ะโอ้ก่อนมิ่งจะเข้ามาเนี่ยมิ่งขับรถไถมาแบบ ทางลื่นมากไม่รู้ว่ารถดำวิ่งได้ไงนะคะ โอ้นี่นะคะทางที่ <laughs> เขาขับรถมานะคะโอ้โหเท้ามิ่งแทบจมเนี่ย โอ้โหทุกคนคะบอกว่าลำบากมากค่ะมิ่งนี่นะรถไถเรา ดู โอ้ยเปลี่ยนหมดเลย เปื้อนหมดเลยนะ เนี่ย นะคะเขาวิ่งทางนี้ด้วยไม่เห็นรอยล้อรถ โอ้เอ้ย มืดๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะค่ำแล้วแหละมันก็เย็นๆแล้วนะคะเพราะว่าเขาเลิกงานกันแล้วเนาะ ทางนี่คือแบบมหาโหดอะโหดมาก มิ่งยืนอยู่เนี่ยมิ่งยืนบนอันนี้เลยนะ แล้วแบบ มันก็เลอะนั่นแหละ โอ้ใกล้เสร็จแล้วนะคะมิ่งถามผู้จัดการเข้ามาแล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะ ฝั่งนู้น นะคะฝั่งนู้นอะฝั่งข้างหน้าเรานะคะเขาก็จะ เอาไว้ดึง slope นั่นแหละ โอ้ยมืดมากเลยนะคะทุกคนแต่นี่นะคะ คือมันแฉะมากแต่ยังทำงานอยู่นะคะ เป็นอะไรที่อึดมาก ทีมงานเนี่ยสู้สุด สุดใจเลยอ่ะFC เลย วิ่งได้ไงเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะคะทุกคน นี่นะคะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยประมาณ10 กว่าวันก็น่าจะเสร็จแล้วนะ นี่นะคะฝนตกเพียงไม่กี่วันน้ำเท่านี้แล้วอ่ะ เยอะมากนะคะน้ำอ่ะ มันมีวันสองวันนะคะที่มันตกหนักมาก จนแบบ นอนแทบไม่ได้นะคะแบบเสียงฟ้า มันตกยันบ้านมิ่งเลยนะ แต่ว่าของมิ่งน่าจะน้อยกว่านะที่นี่น่าจะเยอะกว่า มิ่งมีเพื่อนอยู่แถวนี้นะคะ ก็เลยแบบติดต่อกัน แล้วบอกว่า บ้านที่เนี่ย ฝนตกแรงมากนะคะ ฝนตกหนักมาก และมิ่งก็เชื่อนะคะ ว่าหนักจริงๆ ดูค่ะทุกคน หนักจริง โอ้ นี่มิ่งลงไปไม่ได้นะคะ เพราะมันแฉะมาก แล้วมิ่งอาจจะ นั่นแหละค่ะ อาจจะลื่นหรืออาจจะมันเปื้อนนะคะ อันนี้มิ่งเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยนะ ค่ะ ชุดนักเรียนมิ่งกลับบ้านปุ๊บวางกระเป๋ามาเลยนะคะ มิ่งติดตามทีมงานนี้ค่ะ เนื้อที่นี้ประมาณ 10 ไร่นะคะ ทุกคน จะเป็นยังไงต่อไปอ่ะ มิ่งอยากติดตามมาก มิ่งแบบ อือฮึชอบมาก มิ่งอยากดูช็อตแบบ มิ่งก็อยากดูเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามทีมงานนี้กันนะคะส่วนวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดัมแมนเลสซิ่งทำคลิปต่อไปนะคะ เสร็จแล้วทีมงานนี้นะคะ จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ